สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการสยบข่าวลืออย่างชัดเจนนะครับ มติคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หลังที่ประชุมครม.ทั้งฝาก ของรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และก็ ฝ่ายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ได้มีการแถลงข่าว ชัดเจนนะครับว่าการแจกเงิน เที่ยวสงกรานต์ ห้าพัน บาทนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด แต่มูลของข่าวนี้ที่สื่อหลายๆช่องทางเอาไปเล่นแร่แปรธาตุบิดเบือนและก็สร้างความสับสนให้พี่น้องประชาชนนั้น แท้ที่จริงแล้วนะครับ มันมาภายใต้ชื่อโครงการว่าทัวร์เที่ยวไทย ซึ่งเป็นการปรับปรุงแก้ไขรายละเอียดของโครงการเนี่ยมาจากโครงการเดิมคือเที่ยวไทยวัยเก๋า ซึ่งโครงการเที่ยวไทยวัยเก๋านั้นกำหนดช่วงอายุอยู่ที่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป แต่ทัวร์เที่ยวไทยนั้น ขยายกรอบระยะเวลาช่วงอายุมาสตาร์ทที่สัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป นะครับ แล้วก็ ใช้วงเงินงบประมาณในโครงการนี้เนี่ย ห้าพัน ล้านบาท แพ็กเกจทัวร์ สาม วัน สอง คืนนะครับ จำนวนสิทธิ์เนี่ย หนึ่ง ล้านสิทธิ์ด้วยกัน แล้วก็ภาครัฐจะช่วยเหลือสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาท ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับว่ารัฐบาลไม่ได้แจกเงินแต่เป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยว ซึ่งถ้าหากประชาชนหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะได้เงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาล ก็จะต้องเอาเงินของตัวเองเนี่ยออกไปใช้จ่ายในการท่องเที่ยว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ท่านถึงจะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐสูงสุดถึง ห้าพัน บาท นี่คือความจริง นะครับ แล้วนอกจากนั้น การท่องเที่ยวจะต้องเป็นการจองแพ็กเกจ สาม วัน สอง คืนนี้กับบริษัททัวร์ที่นำเที่ยว แล้วก็เข้าร่วมโครงการกับภาครัฐเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเอาไปเที่ยวเองใช้จ่ายเองแล้วก็จะไปเบิกกับรัฐบาลเนี่ยอันนี้ไม่ได้ นะครับ ซึ่งบริษัททัวร์ที่เข้าร่วมโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะครับ จะสามารถรับสิทธิ์ของประชาชนที่เข้าร่วมโครงการได้ไม่เกิน หนึ่งพัน รายนะครับ หนึ่งพัน รายต่อ หนึ่ง บริษัททัวร์ที่เข้าร่วมโครงการ ส่วนกรอบระยะเวลาการเที่ยวของโครงการนี้นะครับ จะอยู่ช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงสิงหาคม นะครับ พฤษภาคมถึงสิงหาคมใช้ระยะเวลา สี่ เดือนครับ และก็เป็นการสนับสนุนการเที่ยววันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ และที่ท่านผู้ชมจะต้องทราบอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะต้องเป็นการใช้หรือว่าเป็นการจ่ายเงินของโครงการทัวร์เที่ยวไทยนี้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น คนไหนที่เข้าร่วมโครงการทัวร์เที่ยวไทยจะต้องเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็เอาไปจ่ายกับแอปถุงเงินของบริษัททัวร์ครับ ไม่สามารถที่จะโอนจ่ายผ่านบัญชีธนาคารต่างๆของตนเองได้หรือช่องทางอื่นได้ ใช้จ่าย ของโครงการทัวร์เที่ยวไทยผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับ โดยจ่ายเข้ากับแอปถุงเงินของฝากบริษัททัวร์นั่นเองนะครับ นี่ก็เอามาทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบรายละเอียดของโครงการนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โปรแกรมทัวร์นะครับ ในเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาดู เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะมีเปิดให้จองสิทธิ์อะไรยังไงเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะได้ไม่ตกข่าว หรือว่าทาง Anews Time มีความคืบหน้าประการใดก็จะเอามาชี้แจงแล้วก็อธิบายให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจนะครับ สรุปนะครับ ไม่มีการแจกเงินเที่ยวสงกรานต์ ห้าพัน บาทแต่อย่างใด แต่มันเป็นโครงการทัวร์เที่ยวไทยที่รัฐสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพียงบางส่วนเท่านั้น เรียกว่าประชาชนออกเอง หกสิบ รัฐช่วย สี่สิบ นะครับ ก็มาแจ้งประชาประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเข้าใจถูกต้องตามนี้พร้อมๆกัน หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไป โชคดีมีความสุขทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ